โจทย์ข้อที่สิบนะคะ จงหาว่าจำนวนเต็มตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สองร้อยยี่สิบห้า ที่หารด้วย สิบห้า ลงตัวมีกี่ตัวนะคะ ถามว่ามีกี่ตัวแสดงว่าถามว่า n เป็นอะไรนั่นเอง คำว่าหารด้วย สิบห้า ลงตัวตัวนี้ หมายความว่าตัวแรกที่ สิบห้า หารลงตัวก็คือ สิบห้า ต่อไปก็คือ สามสิบ สี่สิบห้า ไล่ไปเรื่อยๆ เด็กๆจะสังเกตว่าจำนวนที่ สิบห้า หารลงเนี่ยจะห่างเท่าๆกันคือห่างทีละ สิบห้า ตลอดเลยนะคะ แต่เรามีเงื่อนไขว่าตัวแรกเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตี สี่สิบ ถึง สองร้อยยี่สิบห้า ดังนั้น เอ หนึ่ง ของเราก็เลยต้องเป็น สี่สิบห้า ค่ะ และ D ของเราก็คือ สิบห้า ค่ะ คราวนี้ตัวสุดท้ายค่ะ คือตัวที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร เด็กๆก็หา เอ เอ็น เลยค่ะว่า เอ เอ็น เป็นอะไร โดยการตั้งหาร สองร้อยยี่สิบห้า หารด้วย สิบห้า ก็จะได้ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า ลบกันเหลือ เจ็ดสิบห้า สิบห้า ห้า ได้ เจ็ดสิบห้า พอดีเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆก็เลยทราบว่าจำนวนสุดท้ายที่ สิบห้า หารลงตัวของเลขชุดนี้ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า เลยนะคะ ดังนั้น เอ เอ็น ก็เลยเป็น สองร้อยยี่สิบห้า จากนั้นนำไปเข้าสูตรค่ะ จาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เอ เอ็น ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า เอ หนึ่ง ก็คือ สี่สิบห้า บวก n ยังไม่ทราบค่ะว่ามีกี่พจน์ ลบหนึ่ง คูณ d คือ สิบห้า ค่ะ ย้ายข้างคิดเลขนะคะ ตัวนี้จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ สิบห้า คูณ n ลบหนึ่ง จากนั้นย้าย สิบห้า ไปหาร หนึ่งร้อยแปดสิบ หาร สิบห้า เท่ากับ n ลบหนึ่ง เอาแม่ สาม ตัด สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สิบสอง หกสิบ เพราะฉะนั้น สิบสอง เท่ากับ n ลบหนึ่ง ดังนั้น n เดียวเลยเท่ากับ สิบสอง บวกหนึ่ง นั่นก็คือ n เท่ากับ สิบสาม ตัวนั่นเองค่ะ